สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ทางโกดังของเรานะคะ จะพามาเปิดกระสอบรีวิวเสื้อไหมพรมคริสต์มาสนะคะ เป็นงาน US นะคะ ป้ายมงกุฎน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล มี หนึ่งร้อยสิบ ตัวบวกลบค่ะใกล้เทศกาลเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ารีบกักรีบตุนกันไว้ทำกำไรได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าผ้าใหม่กริบมากลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดมากตำหนิคือมีน้อยมากลูกค้า จะเป็นงานผ้าไหมพรมหนานุ่มนะคะ จะมีติดบางมาบ้างนิดๆหน่อยๆเองนะคะ ลูกค้ามีทั้งงานถักทองงานเปียคือสวยมากลูกค้าจ๋าสีสันก็สดใสมากๆ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสวยตะโกนเลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าขายง่ายและจะทำกำไรให้ลูกค้าได้ดีแน่นอนจ้า สวยขนาดนี้ไม่มีคือพลาดมาก ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าลูกค้าจะได้สินค้าสวยใหม่และสะอาดประมาณนี้ทุกกระสอบเลยนะคะ รีบกักรีบตุนไว้ขายทำกำไรแบบสวยๆได้เลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าปังกำไรดีแน่นอนจ้า และทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะ เรารีวิวตามจริงจากหนึ่งกระสอบนะคะ เราไม่ได้หยิบจากที่อื่นมาปนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรีวิวคลิปเต็มตอนเปิดกระสอบของเราได้ที่หน้าเพจของเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะได้รีวิวให้ลูกค้าดูครบทุกตัวเลยค่ะตัวผ้าก็อาจจะดูยับนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะยังไม่ได้ผ่านการซักรีดใดๆนะคะ เราแกะออกจากกระสอบมารีวิวให้ลูกค้าดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ ลูกค้าคัดหัวหางกลางผ้านะคะนำไปซักตีฟูพร้อมขายทำกำไรได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ๆแอดมินของเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ มีทีมพี่ๆแอดมินนะคะ คอยให้บริการตอบแชทลูกค้าอยู่ตลอดเลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ลูกค้ายังมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกอีกเยอะมากๆเลยค่ะ หรือลูกค้าสนใจสินค้าแบบไหนนะคะ ลูกค้า inbox มาสอบถามเราดูก่อนได้นะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาดูสินค้าที่หน้าโกดังของเรานะคะ ทางเราก็ขอแนะนำลูกค้านะคะ ให้ดูรีวิวของเรามาแบบคร่าวๆด้วยนะคะ ลูกค้ามาลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายค่ะ ว่าจะรับป้ายไหนกระสอบไหนกลับบ้านดีค่ะ หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ในโซนกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะคะ ที่ไม่สะดวกมาเองนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ มีบริการเรียก Grab ให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าเรารับสินค้าสวยๆออเดอร์ปังๆที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดูรีวิวของเราแล้วนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะได้สินค้าของทางโกดังของเรานะคะ ลูกค้า inbox เข้ามาหาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ ได้ส่งสินค้าให้ลูกค้าทั่วประเทศ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราในทุกๆวันเลยละค่ะ ลูกค้า inbox เข้ามาสอบถามดูได้นะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูรีวิวของเราใหม่นะคะ ทางเราก็ขอฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางโกดังของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางโกดังของเรานะคะ ทางเพจของเรานะคะ ลูกค้าได้อัปเดตคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยค่ะ ลูกค้ากดติดตามกันไว้เลยนะคะ